ผมไม่ได้เป็น fanboy Nissan แต่ผมเป็น fanboy Cefiro
มันเหมือนเป็นโลโก้คุณไปแล้วนะ การขับ Cefiro กับคุณโกโก้เนี่ย
ใช่ใช่
สำหรับผมเขาก็คืออาจารย์เลยนะ
เขาจะถามเฮียอะไรก็ถามสิครับ ผมไม่ได้โง่อย่างขนาดนั้นครับ ไม่ได้แกล้งโง่จริง
พาแม่กินข้าวได้รถแบบนี้ ถ้าเราไปเฉี่ยวหรือไปหวดอะไรมาเขาจะทำหน้ายังไงวะเขาเตรียมปัจแจไว้แล้วถ้ากลับมามึงเจอหวนแน่อ้าว
แต่ว่าตอนนี้มันเลยเถิดไปเยอะแล้วสัตว์เดี๋ยวมาช้อนหน้าแกง
อีไหนไง
นิดเดียว
ตลกเหรอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียวนั่นแน่เวิร์กพอยต์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับ Moment Racing อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดู
เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าผมมาถ่ายอะไรอย่างนี้
Cefiro นะครับ ของกับผมเองนี่ก็จะเป็นในช่องของพี่ตั้มโมเมนต์
ทำไมเราดูเรียบร้อยจัง
ผมเด็กจ้อนเนี่ยคุณไม่ได้ถามครับเชิญเลยครับทั้งทั้งทั้งสองท่าน
อ๋อ เฮ้ย เมื่อกี้เขาไปรีวิวรถคุณแล้วนะ คุณต้องจัดบ้างแล้วนะ
ครับผม
ครับ
นี่เขาเสงี่ยมเจียมตัวมากเลยนะตะกี้อยู่ช่องเขาเขาเต็มที่เลยนะ
เชิญครับผมว่าอะไรครับจะถามเฮียอะไรก็ถามสิครับเงียบมาทำเฮียอะไรครับ
อันนี้เป็นนิสสัน Cefiro ใช่ไหมฮะ
Cefiro สิครับคุณเห็นเป็นโคโรล่าไงครับ
ครับผม เอ้า
สิบสองวาล์ว
สิบสองโวลต์อย่าเรียกสิบสองวาล์วไม่ชอบ
อ๋อจริงๆมันคือสิบสองโวลต์
ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่โอ้โห
เอาดีๆเป็นความรู้
เอ้ย
Cefiro มีสองตัวคือถ้าบ้านเราเขาจะเรียกสิบสองวาล์วกับ
อ่า
ครับ
ยี่สิบสี่วาล์ว
อ่า
ครับ
แต่ญี่ปุ่นน่ะมันจะไม่แบ่งญี่ปุ่นก็คือ Cefiro ก็คือ Cefiro มันก็จะมีตัวเริ่มตัว
อ๋อ
Change
อ่า
ตัว Final Edition อะไรก็ว่ากันไปแ
อืม
อ่า
ต่บ้านเราเนี่ย มันจะมีเท่ากันสามตัวตัวสิบสองวาล์วที่คุณเห็นรถผมอยู่ตัวยี่สิบสี่วาล์วก็คือไฟท้ายดำที่เขาเรียก
อ่า
อ่า
กันแล้วก็ตัวสุดท้ายคือไฟท้ายแดง
อ่า
ปีเก้าห้าของผมคือตัวแรกครับ
อ่า
ผลิตมาปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดปีนี้ก็ยี่สิบเก้าปีพอดี
อ่า
ไอ้ยะนี่คนนี้เอาข้อมูลแน่นอยู่แล้วคนนี้
ผมไม่ได้โง่อย่างขนาดนั้นครับใครอยากจะรู้เลดบอย
วกไปรถกูได้ไงเนี่ย
เลดบอยโง่ไหนไปดูช่องผมได้ <laughs> โง่จริง
เออ
ไม่ได้แกล้งโง่จริง
คันนี้จริงๆอย่างที่เขาพูดกันหลายๆคนว่ามันออกมาเป็น
อ่า
luxury ใช่ป่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่เป็นรถหรูกูมาแต่ง
อ่าแล้วถ้าชนชนกับแบรนด์อื่นอ่ะ Honda ชน Accord เงี้ยเหรอ
แอคคอร์ดแอคคอร์ดชนแอคคอร์ดถ้าชนกับ
อ๋อ
บี เอ็ม ก็ อี สามสิบ คือ อีสามสิบมันเหลื่อมกว่าไง
body มันเล็กอ่ะ
ครับ
อ่า
อี สามสิบ มันเกิดมาก่อนปีแปดห้าแล้วมันก็ลากยาวมาถึงปีเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดอี
อ่า
สามสิบหก มันออกมาปีเก้าสอง เก้าสามอันนี้มันก็อยู่ใน generation ที่คาบเกี่ยวคือ อี สามสิบ ออกก่อนนี่ไม่ได้อยู่
ไม่แต่มันคนละคนละ segment กับ อี สามสิบป่ะ
ถ้าถามตอนนั้นเรื่อง segment ก็คงไม่มี
อ๋อยังไม่มีเหรอ
อาจจะมีแต่บ้านเราคุณจะเอาอะไรอ่ะเขาก็จะดูที่ตัวราคาวัดเป็นพื้นฐานว่าร้านเท่ากันก็น่าจะไปด้วยกัน
อ๋อราคาเอาราคามาเทียบ
อ่า ในยุคนั้นในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสีบรอนซ์ฟ้า
อ่าอ่าอ่า
บรอนฟ้า
อืมบรอนซ์เงินแล้วก็มีฟ้า
เป็นสีเดิมของมันไหม
สีเดิมครับ
ตั้งแต่ยุคนั้นเลย
อาบน้ำมารอบนึง
อ๋ออาบน้ำมารอบนึง
อาบน้ำมารอบนึงนี่ก็มีสียุบอยู่นี่
ทำไมถึงซื้อเราปั่นหรือเปล่าถามตรงๆเลย
ผมมีห้าคันแล้วในชีวิตคันนี้เป็นคันที่ห้า
เห็นมี เห็น Cefiro หมุนเวียนผ่านมือเยอะมาก
เอาที่ใช้จริงๆเนี่ยสามคันลงคันนี้อีกสองคันเนี่ยคือซื้อมาแล้วก็ขายไปซื้อมาเอาของระเบิดของแล้วขายไปถ้าเกิดนับทั้งหมดที่ขายผ่าน
ว่าแต่คุณทำอย่างนี้กับหลายรถนะ อี จี คุณก็ทำนะ
จริงๆผมไม่ทำจริงๆผมไม่เคยระเบิด
ก็ที่คุณไม่ที่คุณซื้อรถอีกคันหนึ่งมาแล้วก็มาย้ายของ
อ๋อใช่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 
ล้มอีกคันเพื่อให้เป็นคันเดียว
อ่า
ไม่ผมเป็นคนอย่างเงี้ยผมเวลาทำอะไรเนี่ยมันไม่โง่เหมือนไอ้นี่ <laughs> ผมจะศึกษาไต่ตองว่าจะซื้อ
คุณเน้นมากเลย
อี เอ แล้วก็แยกซื้ออะไร อีเอ
อ่า
จ่ายแน่ๆหนึ่งแสนถ้าซื้อรถสวยๆในไทยมันจ่ายแค่หกหมื่นห้าพันผมก็ยอมจ่ายหกหมื่นห้าพันเพื่อมาระเบิดทำรถผมไอ้คันนั้นก็ทิ้งไปคุ้มกว่า
เพื่อเพื่อให้มันจบจบ
ใช่ทีเดียวมาครบทุกชิ้นไม่เหมือนมัน
ยอม
ตลอดนะคุณผู้ชม
<laughs> โดนตลอด
ถามต่อถามต่อ
ทำไมถึงคาใจอ่ะมันซื้อตั้งหลายรอบ
มันเป็นของ
เอาจริงคุณเป็น fanboy Nissan ป่ะผมเห็นคุณก็มี Nissan
ผมไม่ได้เป็น fanboy Nissan แต่ผมเป็น fanboy Cefiro
ออกตัวอย่างนั้นเลย
คุณนึกออกป่ะยุคเด็กอะเราเนี่ยก็เริ่มใกล้เคียงกันหมดเหมือนตั้มคือเคยสัมภาษณ์ตั้มเคยคุยกับคุณคือตั้มไปดู บี อาร์ ซี
ใช่ใช่
ยุคนั้นเปิดหนังสือการขับ
ใช่
Cefiro ในยุคนั้นรุ่นพี่ๆเราเนี่ยแม่งโคตร very good นะแม่งถือว่าแม่งเจ๋งนะแม่งแจ๋วนะ
ตามที่ผมเห็นตอนเด็กๆอ่ะมันมีหลายสายมันแต่งหลายสายสายเตี้ยซิ่ง
เตี้ย เตี้ยอมแม็ก
อ่า
แต่แบบในในสมองผมอะนี่คือต้นฉบับรถทรงเอนะเว้ย
นั่นมันยุคกันชนโอมล้อทีอี
<laughs>
อ่
ล้ออะไรมา
อ่
ามันเป็นมันเป็นต้นฉ
ทรงเอ
า
บับรถทรงเอนะเนี่ยอันเนี้ย
อ่าอ่าถูกอันนี้
อาจจะจริงๆอ่ะ
ถือว่าเป็นข้อดีของ Cefiro นะ
อ่า
ที่มันผ่านยุคถ้าเป็นญี่ปุ่นก็โชว์ว่าอะไรก็
อ่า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 
อ่า
ยุคในไทยไปใช่ไหมมันเป็นรถของคนมีเงินมาก่อนผู้ใหญ่มีเงินลูกเศรษฐี
อ่าอ่าใช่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  อ่า
รถแต่งวัยรุ่นรถแต่งของทรงเอพอทรงเอเสร็จย้อน
ทรง รถดิฟ
รถดิฟ
จนแบบประตูแพงมากอ่ะ
มาเป็นรถดัดแปลงทำเป็นรถเฮียอะไรก็ได้ในชีวิต
เป็นรถแปลงเป็นรถ
ใช่ใช่
อ่าคือ
แปลง
Cefiro ยืดเป็นรถบัสได้มันก็คงทำผ่านถึงยุคเปลี่ยนหัวขับ Cefiro ใส่หัวสกายไลน์หัวไม่พอกูเหนือกว่ามึงกูเปลี่ยนท้ายแม่งด้วย
ซินเวีย
ใช่
ตรงกลางกู Cefiro จากหัวท้ายกูสกายไลน์อ่ามันก็เปลี่ยนไป
อ่า
เอาสองลงสองร้อยเอา
เรื่อย
Silvia มาเที่ยอะไรมั่วซั่ว
แซดแซด
เย็ดกันมั่ว
ให้หมด
มีแซดด้วย
หมดอ่ะอ่าเย็ดกันมั่วหมดอ่ะอ่าเออ
<laughs> เออ
จนมันกลับมาเป็น original แบบนี้แบบมีราคา
ใช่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  คือผมคาใจเพราะเขาว่า Cefiro เราอยากเป็นลูกเศรษฐีในวันที่เราไม่มีตังค์ไงพอวันนี้เรามีกำลังเราก็อยากซื้อมันแล้วมามาถูกเวลาคือรถมันถูกแต่ผิดเวลาไปนิดเดียวคือรถถูกแต่ของโคตรแพงเลยประตูไฟท้ายแพงหมดตอนนี้เพราะมันชิบหายกันเยอะไง
อ่า
ใช่ไหมแต่อย่างอื่นไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
เออเออ
คือช่วงที่ที่คนเล่นรถ drift ตอนนั้นผมได้ยินมาว่าแบบอะไหล่แพงมากๆ
ใช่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 เนี่ยอย่างดูข้างหน้าเนี่ยไหมนี่ก็เป็นกันชนตัวนอก
นอกโลก
นอกญี่ปุ่นตัวญี่ปุ่นจะเป็นกันชนสามช่องใช่ไหม
โอ้คุณไม่ตบปก
อินเตอร์อยู่ในรูนี้
อืม ไอ้ยะแต่ถ้ายุคนั้นมันต้องแบบอินเตอร์อยู่ช่องกลางเลยใช่ไหมยุคเก้าศูนย์อะไรเงี้ยใหญ่ๆ
อ่าใหญ่ๆบึ้มบั้ม
Japanese ไง
เออ
Japan ใช่ไหม
ยุคนั้นนะ
ต้องเครื่องใหญ่ต้องวางแจ
มันเหมือนเป็นโลโก้คุณไปแล้วนะการขับ Cefiro กับคุณโกโก้เนี่ยอย่างคันที่แล้วก็
ใช่ใช่
โอ้ย
สีน้ำเงิน อันนี้คือเครื่องเครื่องอะไรครับ
เลื่อมใสว่ะ
เครื่องเปลี่ยนแล้วครับ เดิมมันคือ อาร์ บี ยี่สิบ อี คือ Overhead Camshaft คือ Single Cam อันนี้เปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ Twin Cam ยี่สิบสี่ วาล์ว Turbo ก็คือมาในรหัส อาร์ บี ยี่สิบ ดี อี ที มันคือเครื่อง Cefiro ตัวท็อปสุด
มีเทอร์โบด้วย
มีเทอร์โบ มีเทอร์โบยี่สิบ
เทอร์โบจากโรงงาน
คือบ้านเราจะอิงอะไรรู้ป่ะ บ้านเราจะอิงสเปคจากรถออสเตรเลีย
เพราะมีความใกล้เคียงกับบ้านเราอยู่อ่า
ใช่เรื่องน้ำมันเรื่องน้ำมัน เรื่องน้ำมัน คือคันนี้เหตุผลจะบอกพี่ๆทั้งสองคนว่าทำไมผมถึงซื้อ อยากซื้อ Cefiro กลับหลายครั้งแล้ว ก็ลังเลอยู่ แต่พอมาเห็นคันนี้คุณเคยต้องตากับเขาว่ามนต์เสน่ห์ไหม
ผมอยากให้ดูแพนไปคันนู้นนะมนต์เสน่ห์
ไอ้เหี้ยโดนแดดจะละลาย
ความรู้สึกเดียวกัน
ผมซื้อคันนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะลิ้นชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะมันคือลิ้นอะไร
มันคือลิ้นที่เป็น option เสริมของ Cefiro
เหมือน Honda Access
อารมณ์ประมาณนั้น ซึ่งแม่งหายากอ่ะ อันนี้ก็ไม่แท้นะ อันนี้ก็ไม่แท้ น่าจะก๊อปในบ้านเรา
อืม
อืม
แต่ผมไม่รู้ว่าใครก๊อปเพราะไม่เคยเข้าเพจ Cefiro แล้วเห็นคนขาย
คือมันติดรถคันนี้มาแล้ว
ใช่
แล้วคุณเคยเห็นมั้งปะ
เคยแต่แพงขายกันเป็นหมื่น ซึ่งคืออันนี้ผมซื้อแค่นี้จริงๆ แค่ลิ้นจริงๆถ้าคุณถอดลิ้นออกรถคันนี้ไม่สวยเลย
อ๋อถ้าอยู่อย่างเนี้ยระยะเนี้ยมองเห็นนะ
ผมกล้าพูดเลย
อ่า
ถอดลิ้นอันนี้ออกรถจะดูสูงแบบสูงเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่แต่มันไม่เหมือน อี จี คุณถ้า อี จี ระยะเนี้ยเรายังเห็นลิ้นเต็มๆไง
ใช่ใช่เนี่ยมันต้องก้มมันต้องก้มไปดู
นะ แต่ว่าถ้าเราอันนี้ต้องถอยหน่อยอ่ะถึงจะเห็นนะ
อืม แต่ลิ้นมันก็ใหญ่อยู่นะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยคือรถเป็นรถเก่าของรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่เขาแบ่งปันมา เราชอบพอลิ้น แต่เราชอบพอลิ้นคิดใจใจ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าซื้อแน่ ขอดูรถ รถคันนี้มาในวันแรกเป็นแนวแว้นเลยล้อ
ซิ่งจ๋ามาเลย
สิบแปดซีอีสิบแปด
ฟิ่งอ่ะ
เต็มระบบเลยซิ่งเลย
<laughs> เออ
อ่า
พอเราเปิดฝากระโปรงคุณดูสภาพดิ นี่ผมล้างแล้วนะ ตอนมาก็ดำๆหน่อย แต่เราดูทะลุดำๆได้ไงว่า
<laughs>
อืม
ถ้าเราฝักผงซักฟอกผสมเบนซิน
อ่า
อ่า
ผสมน้ำยาล้างห้องเครื่องเข้าไปหน่อย แล้วเรานั่งขยี้มันน่าจะได้เว้ย
วิ่งคุณมันน่าจะไปรอด
อ่ากระป๋องสีดำสักกระป๋องเลยอะไรเงี้ย
อ่า
อื
พวกนี้มาพ่น
ม
มันน่าจะรอดเว้ยแล้วมันก็รอดจริงๆ
รอดอยู่รอดอยู่
มันก็สวยเลย
แต่จริงมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะคุณตาถึงนะเอาจริงๆแล้ว
มันอาจจะฟุกเรียกเขาว่าฟุกก็ได้เว้ย
อ่า
ไอ้อย่างอย่างนี้เป็นไงอย่างนั้นไม่เป็น
ตั้มเดียว ผมว่าคุณเป็นสุดท้ายการซื้อรถไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะมันอยู่ที่
ไม่เป็น
อ่า
มึงชอบไม่ชอบก่อนเว้ยมึงไม่ชอบมึงไม่ซื้อถ้ามึงชอบจะเฮี้ยแค่ไหนมึงก็จะซื้อ
ไม่แต่ว่า
ใช่
มันต้องดูเป็นนิดนึงอ่ะคุณอาจจะให้ความรู้คนหน่อยไหมว่า
เบื้องต้นพื้นฐานก็ดูห้องเครื่องก่อน คือถ้าเป็นรสนิยมผม
อ่า
ครับ
ผมไปดูห้องเครื่องแห้งเปล่าสติ๊กเกอร์นั้นอยู่ครบไหม
อืม
เบ้าโช้คห้องเครื่องทำสีมาไหมผมจะไม่ชอบรถที่เคยทำสีห้องเครื่องมา
อ่า
อ๋อ
นะครับแล้วยิ่งห้องเครื่องกับรถคนละสีที่ผมยิ่งไม่ชอบเลยให้สวยแค่ไหนผมก็ไม่ซื้อสองคือประสบการณ์ผมอ่านแผ่นยางนี่มีไหม
อ่า
อ่าแผ่นยางตรงนี้เพราะว่าถ้าส่วนใหญ่แต่งซิ่งมากๆจ๋าๆแล้วมาทำกับเดิมพวก detail พวกนี้มันจะไม่ค่อยเหลือ
จะถอดออกหมด
ถูกต้องนะครับไอ้นี่ยังสวยอยู่ไหม
อ่า
คานมีชนไหม
อันนี้ก็เรื่อง body ทั่วไป
เราไม่ได้ดูหนักว่าต้องไม่ชนเลยไม่ใช่แล้วรถมัน
อ่า
ยี่สิบเก้า ปีอ่ะนิดๆหน่อยๆเราต้องยอมแต่โดยรวมถือว่าโอเคหลังจากนั้นผมไม่ดูภายในพอดูภายใน Cefiro ข้อเสียของมันเนี่ยนะ คือคอนโซลจะบวม
รถคันนี้แปลกมีพวงมาลัยสองอัน
กูเปลี่ยนเพราะถ่ายรายการกับพวกมึงเนี่ย
มีพวงมาลัยสองอันมีประแจมาให้ด้วย
รวมยังไงอ่ะ
ตรงช่องแอร์ด้านซ้ายเห็นไหมเห็นด้านบนที่มันโค้งไหมนี่นี่นี่อ่ะดูตรงช่องนี้ก่อนเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ
นี่แล้วดูตรงนี้เห็นมันละลายไหมเห็นมัน
อื
อ่าฮะ
เปิดไหม
ม
เออเออ
เห็นไหม คุณดูตรงระหว่าง
นี่
speedo กับหน่วยเห็นไหมที่มันอ้าเห็นไหมนั่นแหละคือข้อเสียของ
อ่าอ่าอ่า
Cefiro
อ๋อนี่นี่นะครับตรงนี้
เนี่ยคือข้อเสียเลย
ก็คือบวมหมด
material เนี่ย มันไม่ดีต้องเข้าใจยุครถรถพวกเราจะเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
ครับ
สองกระจกหน้าทำองศาแล้วบ้านเราเมืองร้อนพอมันถูกผ่านด้วยแสงแดดกระจกหน้ามันก็จะเป็นตัวรวมแสงเคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหมโง่ๆอย่างมึง
ไม่เคย
เคยรู้จักแว่นขยายไหม
อะไรวะ
ที่ตอนเด็กเอากระดาษวางแล้วแว่นขยายส่องตามแดดแล้วกระดาษไหม้เคยไหมมันจะรวมแสงมาที่คอนโซลพอดี
แล้วมันจะรวมแสง
ไอ้บ้านี่มันเลยพองเพราะไอ้นี่มันไม่ได้บวมละลายคุณเห็นไหมนี่มันคือมันร้อนจนมันพองในวิธีการดู
อ๋อ อ่าฮะ
Cefiro ของผมอย่างแรก
แสดงว่าเกือบทุกคันก็จะบวมอย่างแบบนี้
อืม
ใช้คำว่าทุกคัน
เหมือน อี จี แบบผุตรงไฟท้ายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สองคือละ
เป็นโรคประจำตัวแล้วกัน
ใช่โรคประจำตัวเรื่องภายในจะเป็นอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งหลังคาผุตามแนวกระดูกงูอันนี้ผมว่าน่าจะผุแล้วเขาทำสีมาแล้วถ้ามันเริ่มผุแล้วเรารีบขูดรีบปิดแผลรีบแก้ไข มันไปต่อได้ แต่ถ้ามันผุเยอะพอเปลี่ยนเนื้อเหล็กมันไปไม่รอด มันก็เหมือนการทำรถเก่าทั่วไป ผมโชคดีที่ได้ภายในมา ตอนแรกมาเป็นเบาะเดิมครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนเบาะมาเป็น Recaro เบาะมาเป็นแบบนี้บ้านเราเรียกชามัวน้ำเบาะชามัวพรมสกายไลน์พรมมีสี่ชิ้นครับ
บอก
อันนี้ผมขอความรู้หน่อยดิคุณอ้างอิงมาจากอะไรทำไมถึงแบบใส่
เครื่องไปแล้ว
เอส อาร์ สาม อยู่ใน Cefiro
ตรงยุคตรงปีตรงรุ่น ในยุคนั้นที่คนเล่น
อ๋อ
Cefiro จะเปลี่ยนอ่ะมันก็ยุคเดียวกับ อี จี คุณอ่ะ อี จี คุณก็ใส่ เอส อาร์ ที ได้ ถ้าเป็นตัวตัวแรกจริงๆ ที่เป็นตัว low จริงๆก็จะเป็นผ้ากระสอบก็เหมือนกระสอบผ้าล่ะกระสอบน้ำตาเราอ่ะผ้ามันจะคันๆหน่อย
มันเหมือนมันเหมือนพวกรถทั่วไปไหมที่แบบว่ามันมีสเปคนอกสเปคไทยอะไรเงี้ยก็ต่างกันใช่ไหม
ไทยไม่มีในยุคแรกมีรถประกอบนอกมาขายก่อนเพราะความต้องการผลิตไม่ทันที่ทราบมานะ
อืม
แล้วพอตอนหลังเนี่ยประกอบทันแล้วก็ย้ายสายการขายการผลิตมาผลิตในไทย
ในไทยเลยอ๋อ
ในไทย Cefiro ประกอบไทยหมด ถ้าเป็นเพจสีบรอนซ์เงินอย่างนั้นคือไทยหมด แต่ถ้าเป็นเพจห้องเครื่องที่เป็นสีฟ้า นั่นคือผลิต Japanese หมด
แล้วแล้วฝั่งนู้นอ่ะพี่ฝั่งอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย
อเมริกาไม่มี Cefiro
เคยได้ยินเขาบอกว่ามีภายในอเมริกาดำอะไรพวกนั้นไม่มีใช่ไหม
มันเป็นคำเรียกอะจริงๆ ไอ้ไฟไอ้ไฟหน้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสเปคตุรกี
ตุรกี
สเปคอาหรับพอรถพวกนี้มันจะไปอยู่ที่อาหรับ
อืม
แล้วมันจะไม่ใช้ชื่อว่าเซฟิโรมันจะใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วแม็ก
เซฟิโล เซฟิโลอ้าวออกออกตุรกีหน่อยไง
สัตว์เดี๋ยวมาช้อนหน้าแก
เอาเราข้อมูลกันอยู่
ก็ออกแนวตุรกีไงเซฟิโล
อาจจะเป็น จำชื่อไม่ได้แม็กซิม่าหรือสักอย่างผมจำไม่ได้จริงๆนะแต่แต่รอเร็วมีแน่
อ่าโอเคโอเค
หน้าเหมือนกัน แต่เรียกว่ารอเร็วนี่ก็มี แต่ญี่ปุ่นเองรอเร็วจ๋าๆก็มีที่เป็นฝาแฝด
อืม
Cefiro
คุณไปทำล้อมาใหม่ใช่ไหมฮะไปจัดทรงมาใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ล้อผมทำมาใหม่
มัน มันคือล้ออะไรครับลูกพี่
มันคือล้อ Advan Oni ครับ ฝังใจแต่เด็ก ตอนนี้ผมก่อนจะเข้าทีม
นี่ล้อสองชิ้น
สองชิ้นเข้าทีมรถทีมผม
อันนี้ที่เขาเรียกว่าเกงในอะไรป่ะอาจารย์ทรงอย่างนี้ป่ะ
ถ้าถามว่าทรงอย่างนี้เรียกล้อเกงในใช่ไหมคนไทยที่จะตอบว่าใช่ แต่ถ้าเป็นอย่างผมเขาจะไม่เรียกเกงในอ่ะเขาจะเรียกเป็นชื่อรุ่น
อ่า
ก็คือ T-Spoke ก็คือสามก้านถูกไหม
อ่า
อ๋อ
แล้วมันเป็นตำนานของ Advan เหมือนกันคือ Advan Oni Oni ก็คือศูนย์อ่ะ
เต็มเต็มเลยนะ
หายากหายากล้อนี่หายากมากนะขอบขอบสิบหก
เห็นคุณลงรูปไปแล้วมีคนชอบล้อ
มันตรงยุคใช่ไหมพี่
ตรงปีตรงยุคตรงอะไรแต่จริงๆถ้าถามว่าตรงเลยไหมอาจจะไม่ใช่ แต่จริงๆตำนานโอนี้มันมีมาตั้งแต่พวก เค อี เคซิด้าคุณก็ตั้งแต่นั้นแล้วโอนี้ที่เป็น
ครับ
สองชิ้นเหมือนกันแต่ขอบ สิบห้า แล้วข้างในสีแดง
อ่าฮะอ่าฮะ
ก้านจะดูโง่ๆกว่านี้หน่อยอ่ามันจะดูแบนๆแฟตๆที่เป็นโอนี้
อ่า
Generation สอง แล้วก็หายไปนาน แล้วเพิ่งจะมาทำปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย บริษัท Advan จะทำเป็น Generation ที่ สาม
มีอีกอ่ะ
ที่เป็น Advan โอนี้เหมือนกันแต่เป็นชิ้นเดียวใช้ Inspire
ส่วนใหญ่ก็เห็นแบบที่เป็นสีดำขอบแดงในพวกนั้นอืม
ใช่ใช่ใช่ไอ้นั่นมันเรียกว่า Super Advan ไฟท้ายเราได้มาเป็นไฟท้ายแดง
อ๋อ เฮ้ยผมดูในคลิปคุณไปเปลี่ยนมาอยู่
เปลี่ยนเป็นไฟท้ายสิบสองวาล์ว
อ่าอันนี้มันคืออะไรเอา
ไปเห็นรถแท็กซี่ที่ญี่ปุ่นตอนไป แล้วพอเดินเชียงกงแล้วเจอ คือแต่งรถสไตล์ให้เป็นแท็กซี่ก็นี่แหละเออ
เห็นตอนแรกมามีติดหวอติดป้ายแท็กซี่
ใช่ใช่ใช่เฉพาะ gadget อ่ะ gadget
จุกจิกจุกจิกชอบนักแหละแผ่นต่อไปพี่ของคันนี้
จะเป็นรถ drift ครับ
เฮ้ยพูดเป็นเล่นไป
จริงไหมเนี่ย
แต่ไม่ใช่ drift แบบทำลายล้างนะ จะเป็นรถ drift ที่เท่ๆ
drift ฟิล drift ถนน
ถนนน่ะเหรอ
อ่าอารมณ์มิตรถนนอ่ะล้อนี้แบบนี้ทรงนี้
อ่า
แต่ข้างในอาจจะเป็นเบรกมือปกติเครื่องไม่แรง
อ่า
ไม่ได้เน้นควันท่วม คือตอนนี้มันเลยเถิดไปแล้ว ตอนแรกคือจะขายเหมือน อี เอ แหละ อันนี้พูดกันตามตรง คือซื้อมาเสพ
อ่า
แล้วก็ถ้ามีคนชอบเหมือนเราก็ปล่อย
ก็ปล่อย
แต่ว่าตอนนี้มันเลยเถิดไปเยอะแล้ว
อ่า
ถ้าโควิดกูยังรอดได้กูจะไปแต่ถ้าไม่รอดก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องไปเหมือนกัน
<laughs> อ่า
อ่า
เกียร์ต้ม drift ได้ไหมพี่
ได้ ถ้าจะให้มัน drift drift ได้ drift ได้แต่ยากหน่อย ต้องผลักขึ้นผลักลงผลักขึ้นผลักลง
อ๋อ
มันจะไปที่เกียร์
อ๋อ
D ไม่ได้ มันจะมีตัวเหล็กอะมาขัด มันต้องเจาะโคนๆแล้วเอาเหล็กไป เพื่อไม่ให้ไปดี จะเล่นอยู่ L สอง สาม L สอง สาม ก็คือเวลาขับก็ดึงลงขึ้นนึกออกใช่ป่ะ
อืม
อ่า
เหมือนเหมือนเปลี่ยนเกียร์แต่ก็ผลัก
อ่าฮะ
อย่างนี้เอง
ถามในแบบที่พี่เคยไปเรียน drift มาแล้วมันยากกว่า manual ไหม
โอ้ยากกว่าดิ
ยากกว่าเยอะเลย
manual มันง่ายอ่ะถ้าเอาจริงๆมันมีเยอะคลัตช์มันเบิ้ลออก
อ่าฮะ อ่ะ แล้วก็ change ไปแล้วก็ว่าไปอ่ะ
อ่า auto มันไม่มีคลัตช์นี่มันเรียกรอบไม่ได้
อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันต้องใช้ ต้องใช้โมเมนตัมในการเหวี่ยงจริงๆที่ในจุดเริ่มต้นมันถึงจะไปต่อได้มันจะมาแบบป้าแล้วดึงแบบมือค้างให้ตูดสไลด์ไม่
อ่า
ไม่ได้
ได้ มันต้องมาตรงๆแล้วก็เลี้ยวแรงๆพอตูดมันหลุดปั๊บแล้วก็จุ่มคันเร่งอ่าอ่า
ให้มันเสียอาการก่อน อ๋อก็ต้องใช้ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย
เขายังนิยมกันอยู่ไหมในญี่ปุ่นเอามา drift
แพงมากสองล้านเยนนะญี่ปุ่นคันละหกแสนนะเต็นท์นะตอนนี้นะ
โห
สภาพดีกว่านี้นะคันละหกแสนทั้งเบาะทั้งพวงมาลัยเนี่ยไอสัตว์ครึ่งแสนแล้วมึงคือพวกมึงเนี่ย
บอกบอกคุณใหม่มากเลยอ่ะเหมือนเบิกใหม่เลย
เออ
เอส อาร์ สาม อ่ะดูดิ
สวยไหมสวยไหม
สวยอ่ะเนียนกริบเลยอ่ะ
เออเนี่ยดูดิมงปีกที่ไม่มีรอยเหมือนไม่มีเคยมีคนนั่งอ่ะ
เพื่อพวกคุณเลยนะ
เปลี่ยนผ้ามั้ยเนี่ย
ผ้าเดิมเขาเรียกว่าเบาะ เอส อาร์ ที รุ่น Falcon เป็น rare item อันนี้เป็นสาระความรู้ให้กับช่อง
ครับผม
เอส อาร์ ที นะผมถามคนญี่ปุ่นถามพ่อค้าในไทยที่เป็นรุ่นเก่าๆอย่างนี้เขาเรียกว่า เอส อาร์ ที ดูยังไงว่าเป็น เอส อาร์ ที ปีกตรงนี้จะโค้งเล็กมันจะโค้งมันจะไม่แหลมมันจะโค้งปกติ
มันจะมนหน่อย
อ่าตรงนี้ปีกสูงนะอันนี้เอวสูงอย่างนี้เรียกว่า เอส อาร์ ที ซึ่งมันจะเหมือนกับเบาะ Type R ของคุณแต่ถ้าเป็น เอส อาร์ ทู มันจะเป็นหูเฉียงอันนี้มันจะไม่เป็นอยู่อย่างนี้มันจะเป็นรูอย่างนี้สองอันแล้วเฉียงขึ้นซึ่งมันจะมีควบคู่กับเบาะอีกอันหนึ่งที่ Recaro ผลิตให้คือ ดี แอนด์ ดับเบิลยู นั่นคือ เอส อาร์ ทู หลังจากนั้น เอส อาร์ ทู ตกรุ่นไป Recaro ผลิตมาใหม่เป็นทรงแบบนี้หูแบบนี้ปากแบบนี้แต่ตรงนี้แหลมตรงนี้จะแหลมอย่างนี้เลยมันจะไม่โค้งอย่างนี้เขาก็เรียกว่า เอส อาร์ ทู งงไหมงงไหม
งงเนี่ย
หูตรงนี้จะเป็นกำมะหยี่ไม่ใช่พลาสติกปีกตรงนี้จะแหลมเขาเรียกว่า เอส อาร์ ทู ทุกคนเถียงผมว่าเป็น เอส อาร์ ที หรือเปล่า T ดิพี่เพราะมันทรงเดียวกันต่างกันแค่นี้เองคุณไป search ใน Yahoo คุณไป search ใน Mercari คุณไป search ใน Cooper ได้เลยถ้าเจอรุ่นไหนที่ปีกแหลมมันเขียนว่า เอส อาร์ ทู หมดใน Google ก็ เอส อาร์ ทู หมดแต่พอเป็นปีกมนปั๊บมันเป็น เอส อาร์ ที เลย
นี่คือจุด
นี่ความรู้
สังเกต
บอกให้ท่านแล้วก็ถ้าเป็นเบาะที่เป็นลูกบิดสองข้างคือเบาะที่เป็น Universal เป็นรุ่นที่ทำขายมาใส่รถหาอะไรก็ได้แต่ถ้าเป็นเบาะข้างเดียวมันก็จะเป็นในรุ่นของพวก Honda ถ้าส่วนใหญ่
อ่าเอาผมข้างเดียว
ครับ
หรือไดฮัตสุหรือรถเล็กๆอะไรอย่างนี้นะครับอ่า
อ๋อ เฮ้ยผมถามคุณหน่อยคุณเคยมีอารมณ์อยากซื้อ Cefiro อะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่มี
ไม่มีมีทั้งนี้เลยเหรอ
ผมไม่ชอบ
ไม่ไม่ชอบเพราะพี่โก้มีหรือเปล่าหรือหรืออะไร
ผม ไม่ใช่ผมบอกก็เคยคุยกับเขาว่าผมไม่ไม่อินเลย
อ่า
Silvia Cefiro ไงแต่ว่าพอตอนผมเห็นรถคุณที่คุณซื้อมาคันนี้นะไม่ไม่เอาคันแบบจอ
อ่าอ่ะ อืม
จอสังหารไหมอ่ะ
สังหารนะแค่คันนี้นะผมก็อินนะผมเริ่มรู้สึกว่าผมก็ชอบเราเคยเห็นแต่แบบทรงที่มันเป็นรถ drag ไปเลยหรือแบบ
รถซิ่งอะไรอย่างงั้นอ่า
เอ่อทีอี อะไรอย่างนั้นไปเลยอะไรเงี้ยพอคุณเอามาจัดทรงแบบนี้เออน่าดูน่าสนใจ
ล้อล้นๆอย่างนั้นใช่ไหมอืม
ก็เหมือน
เว้ย
อืม
คันนั้นไง ถ้าเป็น
แล้ว
Cressida ล้อเดิมอาตีล้อเดิมขับก็รถคุณลุงคนหนึ่งแต่
อ่า
อ่าใช่
พอโมเมนตัมไปใส่ล้อที่เป็นออฟลึก มันก็ดูเป็นรถจิกโกขึ้นมาทันทีอ่ารถจิกโกรถจิกโกขึ้นมาแล้วคุณนะคุณนะเคยคิดจะมี Cefiro ไหม
เคยแต่คิดว่าอาจจะยังไม่ถึงจุดนั้นเออแต่เคย
แต่มึงไปชอบ Cressida ได้เออ
<laughs>
แม่งข้ามช็อตแม่งมองข้ามช็อต
คุณเราดูรถกันมาพอสมควรแล้ว
เอาเลยเหรอ
เชิญคุณสองคนนะ
ขยี้ต้องขยี้
ได้เวลาแล้วแหละ
มีข้อควรระวังอะไรไหมฮะในการขับขี่คันนี้
ไม่มี
ใครก่อนฮะ
คุณก่อนสิ
ตามสบายครับผม
นี่เห็นไหมเขาเขาเตรียมปัจแจไว้แล้วถ้ากลับมามึงเจอหวนแน่
ไม่
ตอนนี้เรามาอยู่ในรถ Cefiro ของพี่โก้แล้วนะฮะ
ข้างในใหม่มากเลยอะ feeling เหรอเหมือนรถซิ่งอะไม่ค่อยเหมือนรถหรูๆเท่าไหร่
<laughs> แอบซิ่งอะไรอย่างงี้
เออแบบตรงเนี้ยแบบพวกกงเกตอะไรเหมือนรถซิ่งเฮ้ยรถเขาขี่ง่ายเกียร์ออโต้ด้วย
อ่าต้อง แต่แต่ก็ต้องระวังเรื่องความเตี้ยให้เขานิดนึงในลักษณะที่รถมันเตี้ยขนาดนี้ก็ก็ยังโอเคอยู่
แต่เขาขี่ง่าย
รถขี่ง่ายหนึ่งออโต้
ใช่
เครื่องทำมาแล้ว
ใช่
ภายในสะอาดเรียบร้อยพาแม่กินข้าวได้รถแบบเนี้ย
อืมแม่ไม่บ่นนะเนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะ
เออเออ
เขาคิดไปเองนะเรื่องช่วงล่างเนี่ยโอ้ดีกว่ารถผมอ่ะเขาเป็นคนทำรถเนียนนี่แหละโก้เรื่องของประสบการณ์ต้องยอมรับจริงๆว่ะผมหลบน้ำให้แล้วฮะ
นี่คุณเหินเลยคุณมาอ๋อนึกว่ามาวัดความเตี้ยรถเขา
ผมหลบน้ำให้ ผมไม่เหมือนพวกคุณหรอกฮะโอ้โหแต่ถ้าไม่คันเร่งร้อยอ่ะมันก็มาไวนะเนี่ยหรือว่าเราไม่เป็น
เออ
ผมรู้สึกนิดนึงผมว่ามันใหญ่
คุณอาจจะขับทั้ง อี เอ อี จี มา ซี อาร์ วี มันก็ไม่ไม่เท่านี้ใช่ป่ะล่ะตอนแรกก็เห็นเคดิต้าก็ยังรู้สึกว่ายาวอยู่นะ
อ่า
และ Cefiro มันยังอยู่ในหมวดเดียวกันอยู่ไงแบบทรงรถมันก็คล้ายๆกันนะ
เอาจริงนะผมไม่มีอะไรติเลยว่ารถเขาอะสำหรับผมเขาก็คืออาจารย์เลยนะโก้เนี่ยคือเขามีแผนอะก่อนจะทำอะไรอะมันเป็นเรื่องดีนะ
อ่า
ในการทำรถอย่าเอาผมเป็นตัวอย่างให้ดูเขาเป็นตัวอย่างนะ
แต่ผมชอบตรงที่มันเป็นออโต้เนี่ยแหละมันดูขับสบายดีอ่ะเพราะจริงๆมันควรจะเป็นรถใหญ่ๆรถอย่างเงี้ยมันควรจะเป็นรถที่ขับสบายนะก็อีกมันก็ไม่ถึงกับอื่นนะคุณผมว่า
เหรอ
เออลองไล่ๆรอบมันหน่อยอ่ะ
แต่แบบถ้าผมเหยียบร้อยเลยอะเหมือนมันมันหายอะ อ๋อแต่มันมีอาจจะมีจังหวะบูทติดหรือเปล่าวะ
เอาจริงๆนี่ก็เป็นขับรถเทอร์โบครั้งแรกนะเนี่ย
รถข้างนอกมันดูเหมือนเตี้ยมากนะ
ด้วยล้อด้วยหรือเปล่านี่เป็นการขับ Cefiro ครั้งแรกของผมเลยเนี่ยเหมือนกันปะ
เหมือนกันใช่
เออ
แต่เอาจริงๆผมขับผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าผมติดใจอะไรมันมากขึ้นนะชอบรูปทรงข้างนอกมันเฉย
ถ้าเราไปเฉี่ยวหรือไปข่วนอะไรมาเขาจะทำหน้ายังไงวะไม่ได้คิดว่าจะอยู่ในคลิปนะแต่หมายถึงว่าแบบถ้าเกิดเราไปพลาดจริงๆเขาจะด่าเราหรือเขาจะ <laughs> อันนี้เราก็แค่มาขับลอง feel เฉยๆนะเราไม่ได้แบบว่าที่บอกว่าลองรถกันขับนี่ไม่ได้แบบว่าต้องออกไปลองถนนไปซัดอะไรขนาดนั้นนะคือลอง
ๆอ่า
feeling ของรถเพราะจริงๆรถแต่ละคนที่เอามานี่ก็
ต่างรุ่นต่างยี่ห้อ
ต่างลักษณะกันเลยนะ
ต่างยุคคุณชอบไหม
เนี่ย ผมชอบนะ
ปกติคุณชอบอยู่แล้วไหม
ชอบอยู่แล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ชอบแบบว่าหูกูต้องมีอะไรขนาดนั้นอ่ะเออมันก็เป็นรถอันนึงที่แบบแต่งง่ายอ่ะความรู้สึกผมมันน่าจะแต่งง่ายอ่ะแบบว่าล้อชุดหนึ่งโหลดอะไรอย่างเงี้ย
มองว่าแม่งแต่งยากยิ่งหายเลยคือถ้าไม่ถ้าเลือกล้อไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็ทะเลเหมือนกันนะ
เหรอ อ่าใช่เฮ้ยรถขับดีเลย
เออ
ขับดีเลย
ไม่มีอะไรจะติอะนะ
อืมรถธรรมทานเราจะไปติอะไรอ่ะ ถ้ามีใครมาขอซื้อขายได้ก็ขายนะ
ทำไมครับพี่
รถมันดีอยากส่งต่อความดีให้
เอาเอา เอาดีเอาดีดีเอาดีเอาที่พวกคุณเพื่อนผม
พูดจริงนะน้อง
ไม่ติสรุปให้ผมหน่อยเหรอว่าต้องทำอะไรบ้างอย่างว่าคุณผมยังพูดเลย
อ่ะเหรอ
อ่ะเอาเบียร์ก่อนอ่ะ
นิดนึงเอาคร่าวๆคร่าวๆ
ผมก่อนเลยเหรอไม่รู้จะติอะไรผมบอกเลยนะในคลิปว่าคุณควรเอาเขาเป็นตัวอย่างกับการทำรถอะคือเขาทำรถถึงจริงๆผมกลายเป็นว่าผมติด performance ของมันเวลาตอนที่แบบแตะคันเร่งล้ออย่างเงี้ย มันไม่ได้มาแบบดั่งใจอาจจะทำไม่เป็นนะจะเร่งแซงอะไรมันดูต้องคิดเยอะเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรผมอาจจะใช้เกียร์ไม่เป็นหรืออะไรเงี้ย
คันนี้เหรอคุณต้องเหยียบเยอะหน่อยมันเป็นเกียร์ออโต้มันต้อง kick down
ผมก็กดสุดเลยนะอะไรเงี้ย
มันมันมีจังหวะอยู่แล้วสำหรับคุณอ่ะ
เคยขับครั้งแรกที่เป็น Cefiro จริงๆอยากจะมีรถแบบนี้ไว้สักคันแบบว่ารถขับง่ายๆออโต้สบายๆแบบข้างนอกแต่งล้อชุดโหลดเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นรุ่นนี้นะแต่หมายถึงว่าถ้ามีอย่างนี้ไว้สักคันอ่ะเออมันก็จะดีอ่าอะไรอย่างเงี้ย
ติดบ้านติดบ้าน มีสักสองแสนสองไหมล่ะ
เอานี่ขายนี่ตอนนั้นเข้าสู่ช่วงขายนะครับถ้าคนสนใจก็คุยดี
พูดดีพูดดีมีจังหวะแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ขายถ้าไม่มากพอ
สองแสนห้าไป
ต่อแต่หน้าไปสิครับรอเหี้ยอะไรมันอยู่โอนให้ด้วย ล้อเล่นล้อเล่นยังไม่ขายตอนนี้ยังสนุกกับมันอยู่แต่ภาพสุดท้ายมีหมดละเขาเรียกว่าไทยสไตล์คันเดียวแต่ผมอยากจะสนุกกับมันอะเตี้ยอมหมักแม่งทำได้เหรอวะแล้วก็ drift แต่แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นรถ ที่แบบคุณเห็นแล้วคุณต้องชอบมันอะผมคิดว่าถ้าไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่า
ถามเล่นๆภาพสุดท้ายกันนะตอนนี้แตกต่างกันเยอะไหม
หน้ามันจะไม่ใช่ Cefiro
เฮ้ย
เฮ้ยคุณจะกลับไปยุคอย่างนั้น
อ่า
ผมเดาเล่นๆว่าเป็นหน้าสามสอง
เลยเหรอ
ไม่ใช่
ผมว่าหน้า silvia
ไม่ใช่
หน้าหี <laughs> วันนี้เราก็มา
ใช่
featuring กันแล้วคุณเบียร์ปิดช่องให้ผมเลยดิเพราะเดี๋ยวต้องไปหาช่องคุณแล้วเพื่อไปดูรถผมไง
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฮะเพราะว่าทุก subscribe เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเรานะครับแล้วก็
เย รูโอเค
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ชอบกันนะครับแล้วเดี๋ยวดูกันคลิปต่อไป
ฝนมันจะตกแล้วอ่ะ
ใช่
จะทำเท่าที่ทำได้
ปิดปิดปิดรถก่อนดีกว่า
เออเออเออ
เฮ้ย